เอาละครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 ที่ผ่านมานะครับ ก็ BENCHAMA Rally นะฮะ เบญจมะกาญจนบุรีนะครับ มุ่งหน้าสู่รายารีสอร์ทนะฮะเป็นการแข่งขันแรลลี่แบบครอบครัวแล้วก็แบบ VIP นะ ก็ตอนนี้ ก็ในช่วงเช้าของวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ทุกคนเนี่ยมาเตรียมพร้อมกันอยู่ที่สนามหน้าโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ ออกเดินทางกันครับ ก็มีการแจกสติกเกอร์นะฮะของสปอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยก็ต่างพากันช่วยกันติด สติกเกอร์รอบคันเลยทีเดียวบางคนนะฮะเรียกว่าลอกออกทั้งแผ่นแล้วก็ติดลงไปทาบลงไปนะครับก็มีหลายคนที่มีประสบการณ์บอกว่าโอ๊ยติดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะลอกออกเนี่ยลำบากมากนะครับก็ มาแนะนำกันว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างครับก็เป็นที่สนุกสนานนะฮะ ช่วยกันไปช่วยกันมานะครับเพราะว่าจำนวนสติกเกอร์นั้นมากมาย ครับตอนนี้นายกสมาคม ศิษย์เก่านะฮะคุณประโยชน์โสรัชกิจนะครับก็ให้การต้อนรับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งเดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันแรลลี่ในวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของการเตรียมตัวนะฮะก็ถ่ายภาพร่วมกันตอนนี้จะเข้าสู่ การ พิธีการแล้วนะฮะทางพิธีกร บน stage นะครับก็เชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ มา กล่าวนะครับในเบื้องต้นนะครับเป็นการต้อนรับ บรรดาศิษย์เก่านะครับครูบาอาจารย์เก่าๆแล้วก็ สมาชิกที่มาร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับ
ครับบ้านเบญวันนี้อบอุ่นมากนะฮะที่ทั้งศิษย์เก่าโดยเฉพาะครูเก่าผู้ในวันนี้กลับสู่บ้านเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ของเรามาเริ่มกันที่นี่ บ้านเบญก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีทันใดเลยที่ท่านได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็
ครับหลังจากที่ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวต้อนรับขับสู้กันเรียบร้อยนะฮะ นายกสมาคมศิษย์เก่าประโยชน์โสรัชกิจนะครับก็กล่าวรายงานต่อ ท่านผู้เป็นประธานเปิดการแข่งขันแรลลี่ในวันนี้คือท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
สายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวเบญจมะ ทุกๆคน เรารู้สึกเป็นเกียรติเช่นกันนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับและในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ให้ 7 ปีกราบขอบคุณครับ
ของ BENCHAMA ซึ่งครบรอบ 121 ปีด้วย ผมต้องขอขอบคุณ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า BENCHAMA ที่ให้เกียรติผม มาร่วมพิธีเปิดแรลลี่เพื่อการกุศลในวันนี้ด้วย ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน BENCHAMA นะครับต่อโรงเรียน BENCHAMA เพื่อจะได้ดูแลโรงเรียน BENCHAMA กับจังหวัดของเราตลอดไป ผมขอกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ
ครับหลังจากที่พิธีเปิดการแข่งขันเสร็จไปแล้วนะมีการถ่ายภาพ ผู้ร่วมแข่งขันกับ ประธานในพิธีเนี่ยร่วมกันนะฮะที่บริเวณหน้าเสาธงนี่แหละนะครับก็นี่เลยนะครับก็บรรดาผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันแรลลี่ BENCHAMA นะคือแรลลี่สายใย สามัคคีนะครับ121 ปี BENCHAMA นะครับซึ่งก็ จะออกเดินทางในช่วงเวลา ประมาณสัก 9 นาฬิกาของวันที่ 13 นะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มละโดยทนายอารามจะเป็นคันแรกนะฮะ <laughs> ที่จะนำขบวนนะครับที่จะเปิดการแข่งขันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ประธานฮะท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับก็ให้เกียรติที่จะ ปล่อยขบวน รถ ที่เข้าแข่งขันแรลลี่ในครั้งนี้ครับ ไปแล้วครับ นี่คันแรกนะฮะ ออกเดินทางยังไม่เปิดไฟนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็คงเปิดนะครับก็อีกคันหนึ่งนะครับที่ตามมานะตรงนี้ก็มีการแนะนำนะฮะแล้วก็ให้เสบียงกลางพวกน้ำพวกขนมนะครับ ก็ เนี่ยแหละครับนี่คือ เหตุการณ์ของวันที่ 13 นะฮะวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของสมาคมศิษย์เก่านะฮะเบญจมราชรังสฤษฎ์นะฮะที่จัดขึ้นเพื่อหาทุน สร้างอาคารสมาคมนะฮะ ก็ได้รับความ สนใจได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะฮะ ก็จากบรรดาคณะศิษย์เก่าแล้วก็บรรดา ผู้สนับสนุนนะฮะซึ่งโอ้มีมากหน้าหลายตาเลยเรียกว่ากล่าวกันไม่หมดกล่าวกันไม่หวัดไม่ไหวนะฮะงานนี้ ได้รับความ ร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือการแข่งขันสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพนะครับ
ทีนี้จุดแรกที่ไปถึงนั่นนะก็คือร้านลุงนวยนะฮะหลังจากที่ลงทางด่วนลงไปแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด checkpoint ที่1นะฮะจะเริ่ม เล่นเกมกันตรงนี้นะฮะในการที่จะตอบคำถามในการที่จะ หา RC อะไรประมาณนั้นนะครับก็ขับกันไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้นะครับบนถนน เส้น บางบัวทอง นะครับ ก็ เรียกว่า ว่างๆถ้าจัดกิจกรรมอย่างนี้ก็ดูดีนะครับก็สนุกดีนะครับเป็นการ เรียกว่าคลาย ความเครียดนะฮะ <laughs> เข้าไปแล้ว ในอยู่ในช่วงการแข่งขันเนี่ยก็จะไม่ได้คิดอะไรมากนะก็มุ่งอยู่ที่ว่าโจทย์เขาทำให้ทำอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยหลังจากที่แข่งขันกันมาจนถึงเที่ยงนะฮะตอนนี้จุดพัก กินข้าวกลางวันกันนะครับจุดนี้จะเป็นการเล่นเกม ตัดคะแนนนะฮะเสี่ยงดวงกันนะมีการทุบ ถั่วที่ไหลลงมาจากท่อ นั่นแหมตรงนี้ยากมากนะฮะเกมนี้ ถ้าใครตีได้เนี่ยแสดงว่าดวงดีมากทีเดียวนะครับ ใช้วิธีเอาหยอดถั่วลงไปแล้วก็ตีตอนที่ถั่วมันวิ่งออกจากท่อนะฮะ ถ้าใครบอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมประสาทสัมผัสดีมากเนี่ยลองดูนะครับ ยากยากทีเดียวครับ แล้วก็มีการ เกมอะไรสิ่งละอันพันละน้อยนะฮะก็ เรียกว่าเป็นเกมเสี่ยงดวงจริงๆนะฮะ ใครจะได้แต้มนี่รู้สึกจะไม่ได้นะครับคือถูกตัดคะแนนตลอดนะครับ ก็สนุกนะฮะสนุกหลังจากที่เข้ามา checkpoint ตรงนี้แล้วก็มาเล่นเกมตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปรับประทานอาหารกันนะฮะที่ อาคาร ร้าน ของฝากนะครับเป็นร้านอะไรวุ้นเส้นท่าเรือนะตรงนี้นะครับ
มีครบค่ะ ถ้ามีปลาก็จะลบน้อย ถ้าไม่มีปลาก็โดน
ก็ยังอยู่ในช่วงของการ <laughs> เล่นเกมกันอยู่ นะ
อ้าวลุ้นเลยติ๊กตอกติ๊กตอก
ลุ้นนะลุ้น
ปลามีไหมปลามีไหมปลามีไหม
ครับก็เป็นที่สนุกสนานนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นแรลลี่ครอบครัวนะฮะก็ จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องอาหารกันนะครับก็ ไปเลือกอาหารรับประทานกันตามสะดวกนะครับตามอัธยาศัยเลยใครชอบก๋วยเตี๋ยวก็กินใครชอบข้าวราดแกงก็ จัดการได้นะครับตอนนี้ก็พักรับประทานอาหารกันแล้วเราก็จะออกจากจุดเนี้ยนะฮะ จุดไอ้ร้านวุ้นเส้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ
นี่
ในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมง
อะไรนะตุลักตุเลกันมาไง
ตอนนี้ คณะของผู้อำนวยการโรงเรียนก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ
โอ
บอกว่าไปหลง้มา
ยเธอ อะไรนะ โอ้เยอะแยะไปหมด
นี่ก็ถามจังเลยฮะ <laughs> ว่าได้อะไรมาบ้างแล้วอะไรประมาณนั้น
ไม่มี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครูสมจิตฮะ
ไปอยู่ไหนกันมาเนี่ย
นี่ขบวนนี้
ไปอยู่ไหนกันมา
ลังท้ายมา มัวแต่เล่นเกมนะครับกินข้าวช้า นี่หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะฮะก็ออกเดินทางต่อครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บันทึกอะไรเพราะว่าเล่นเกมนะถ้าหากว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโออยู่สงสัยจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาถึงเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มาถึงจุด checkpoint สุดท้ายนะฮะ นะครับ ตรงนี้จุด checkpoint สุดท้าย ก่อนที่จะเข้าสู่รายารีสอร์ทนะครับ ก็มาพักผ่อนตรงนี้นิดนึงนะฮะ มาดูบรรยากาศของเขื่อนบนสันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็จัดไว้อย่างสวยงามทีเดียวนะฮะในอ่างเก็บน้ำก็ยังมีน้ำ พอสมควรนะฮะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ขอโชว์นิดหนึ่งนะครับ <laughs> ตัวเอง ครับ ตอนนี้ก็ คุณครูกาญจนา
ไปไหนกันมาเนี่ย
นะฮะ
ศรีนครินทร์นะคะ ตรงนี้
ก็นำเสนอตัวเอง <laughs> ประมาณนั้น
เอ้า
นี่อาจารย์บุญเรืองนะครับกระโดดมันเชียบอก
มาจากไหนกันน่ะ เธออะมาจากไหนกันน่ะ
กาคาบพริก <laughs> ทั้งเขียวทั้งแดงเลย
<laughs>
นะฮะ ตรงนี้เป็นตรงกังหันน้ำนะฮะ ก็มีการบรรเลง เพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ด้วย อุปกรณ์เนี้ยนะฮะที่เห็นเนี่ย ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ดีครับ ครับ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางเข้าสู่รายารีสอร์ทนะเข้าที่พัก โอ้เมื่อยมากนะครับ ตอนนี้ นี่คือบนสันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็คงจะจบแค่นี้เพราะว่าแบตเตอรี่หมดพอดีเลยทั้งสองก้อนนะครับ ก็เอาละ ได้แค่นี้ก็คง <laughs> พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะนำภาพนิ่งนะฮะมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ